ครับ สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมเฮลิคอปเตอร์นะครับ กับลำนี้นะครับผม DEVIL สี่สองศูนย์ นะครับผม สี่สองศูนย์ ที่ลูกค้าขอมานะครับกับ gyro K-bar ก็เป็น combo set นะครับผม ชุด kit ชุด combo เลยจากโรงงานนะครับ ก็ทำการ set up ติดตั้งให้ เดี๋ยวมาทดสอบเล่นกันนะครับ กับ Futaba T สิบ เจ นะครับผม เปิดรีโมทนะครับ ตัวนี้เป็นตัดคันเร่งนะครับ hold ตัวนี้เป็น idle hop เดินทาง idle บนสุดก็คือสามารถตีลังกาได้นะครับ idle สอง ตีลังกาได้นะครับ idle หนึ่ง ตีลังกาไม่ได้นะครับ เอาไว้เน้นบินซิ่งนะครับ บินซิ่ง บินสู้ลมบินแบบ อ่า บินซิ่ง อ่าเขาเรียกว่าบินซิ่งแล้วกัน กลับมา normal ก็คือบินปกตินะครับ อยู่ในโหมด idle หนึ่ง หรือ idle สอง เอาคันเร่งลงสุด รอบใบพัดจะไม่หยุดหมุนนะครับผม โอเค เสียบแบตนะครับ รอ head ขยับ สังเกตดู head ดีๆนะครับ ต้องให้ขยับแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ก่อนจะทำการบินนะครับผมเรียบร้อยครับ สวยงามมาก DEVIL สี่สองศูนย์ นะครับ ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ หาที่วางก่อน เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่แบบสวยงามมากนะครับ ชุด rotor head หางนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับผม ก็เป็นตัวถังก็เป็นคาร์บอนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มบินเลยนะครับ ก็คือระบบอ่าลืม เอา hold ลงครับ เอา hold ลงนะครับ เมื่อกี้ติด hold เอา hold ลง เร่งไปนะครับ สองขีด สองขีดครึ่ง ใบพัดจะเริ่มหมุน อย่าเพิ่งเร่งต่อนะครับ รอให้ใบพัดหมุนก่อน หมุนจนสุดเสียงนะครับแล้วก็ค่อยๆเติมคันเร่งต้องรอให้หมุนจนสุดเสียงก่อนนะครับแล้วค่อยเติมคันเร่งแล้วรอบมันจะวืดขึ้นมาอีก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แตะขวานิดนึงอ่ามันฮอเริ่มมีการขยับตัวแล้วอ่า ก็ไม่มีล็อกตำแหน่งไม่มีล็อกความสูงนะครับ อัตโนมือล้วนๆนะครับผม ฝึกฮอปไปนะครับนี่เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ก็อยู่ในโหมดของ Normal นะครับผม Normal ก็เข้ามาที่ Idle นะครับ Idle รอบก็จะขึ้นมาอีก ประมาณนิดหน่อยฮะ อีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรอบ ทีนี้คันเร่งเอาลงก็จะไม่หยุดหมุนนะครับ ก็จะบินเปรียวนะครับต้องบอกว่าบินเปรียวเลยนะอันนี้ เอาความเร็วแค่นี้พอนะ นี่อยู่ใน idle นะครับ idle หนึ่ง idle สองรอบก็จะขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับอยู่หมดนะครับอยู่ที่ คนเล่นนะครับจะมีฝีมือประมาณไหนนะครับผมก็เล่นไม่เก่งบอกเลยนะครับกับฟังก์ชัน สาม ดี นะฮะไม่เก่งเลย นะฮะ เฮ้ยดูฮอดูฮอดูฮอแหม เขาไม่มองรีโมทกันหรอกเขามองไม่รู้เรื่อง
ก็อยาก
ก็ บิน ให้ดูซอฟต์ๆนะครับผมเอาประมาณนี้นะครับเพราะว่าก็จะเซตใน สาม ดี Beginner นะครับมือใหม่ ฝึก ฝึกหงายท้องนะครับผม อ่านะครับผมก็ เบื้องต้นให้ดูนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าจะ น้ำหนักมือจะเน้นไปทางแบบ บินสเกลไปซะแล้วนะครับผม ไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่นะฮะ บินเรื่อยๆนะครับ ติดฮอสเกลไปซะแล้วเรา นะครับ แต่จริงๆมันบินซิ่งได้นะครับ เอาละผมก็จะเอาเครื่องลงแล้วนะครับผม
โอ้ย เวียนหัว ถามคนขับกันหน่อยได้เวียนหัวไหม
<laughs>
คนถ่าย คนถ่ายเวียนตาเลยอ่ะ
อ่า
ตา ย
ก็ ตื่นเต้นนิดหน่อยนะฮะเพราะว่า ไม่ได้เล่น สาม ดี มานานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะไปสเกลเยอะครับนานๆจะได้จับ สาม ดี สักทีนะครับก็ การ set up ก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะฝีมือก็ได้เท่าเดิม <laughs> เพราะไม่เคยซ้อมเลยนะฮะ ปกติต้องซ้อม simulator เยอะๆนะครับเช็ค อ่าเราบินมาแล้วเนี่ยเราเราเช็คให้อ๋อโอเคไม่มีปัญหา ก็ ทุกจุดเราจะหยอดกันคายให้นะครับกับเฮลิคอปเตอร์ทุกลำ สวยงามนะครับผมนะให้ดูกับงานนะครับผมกับ Devil สี่สองศูนย์ นะครับ ตัวถังนะครับผมคาร์บอนนะฮะ อ่า servo ก็เคสอลูมิเนียมนะครับผมตัวนี้เป็นของโรงงานนะครับ ของโรงงานเขาเลยนะฮะ สวยงามครับหางดูหางครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อ อ่าคาร์บอนนะฮะเนี่ยบูมบูมเรียกท่อ เสียราคาหมด <laughs> นะครับผม โอเคครับก็ถือว่าได้อยู่นะได้ได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ต รถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ติดต่อนะครับผมงานซ่อม Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ติดต่อทางไลน์ ขอบคุณมากๆครับที่ใช้บริการขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมผลงานของผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย